โอเคครับ ตอนนี้เราก็มา แข่งกับทีม CT นะฮะ นัดแรกด้วยนะครับ แข่ง RV
Prepare to engage.
โอเค เราไปอยู่เลนบนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่คุยนะ เฮ้ย ไปแย่งบัฟ ตายละ จะตั้งใจเล่นนะครับ ปกติเล่นจะไม่พูดนะฮะ ที่จริงจะใช้ออกมาแต่ฝั่งตรงข้ามมีไปแล้วนะครับ โอเค เอารองเท้าเลยดีวะ ฝั่งตรงข้ามมีอะไรบ้าง มี นี่ด้วยเหรอ แป๊บ เกาะอะไรดี เกาะนี้ดีกว่านะฮะ นี่เลย เฟิร์สบัตไปแล้ว ไป โอ้โห อยู่กับโจ๊กเกอร์ด้วยฮะ เดี๋ยวโดนมาแก๊งแน่นอนฮะ เราต้องหนีพ้นด้วย ใช่ดิ มาล่างก็ได้มา โอเค ที่จริงอยากเล่นโอมามากเลยนะครับ บอกตรงเลยนะฮะ น่าจะเอามังกรแล้ว ไวโอเลตยังไม่มาเลยนะครับ แป๊บ ไวโอเลตมาหน่อยดิ อ้าว เอาไงวะ ทีม โอมาจะตายแล้วฮะ โอมา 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 เอาหรือเปล่า เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิ ได้ ได้ฮะ ได้ ได้ ได้ครับ ได้ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า นี่
Enemy has been defeated.
นี่ไง ได้อยู่นะครับ
Rally!
โอเค อย่าเพิ่งใจร้อนไปนะฮะ โอเคทีมอย่าใจร้อน โอเค ไอ้บนอ่ะบนอ่ะ อย่าทิ้งบน อยู่เป็นกลุ่มไว้ มาละสองสอง ได้ปะ อันติจะมีละอันติ บนไม่ไหวอ่ะสองอ่ะ ถอยเลย นั่นแหละ เลนบนน่าจะแตก ไปล่างแล้วกัน
Violence always good.
ปกติแล้วผมจะไม่ได้เล่นตัวนี้นะ คือนานมากแล้วนะครับ ที่จะเล่น ปกติตอนนี้ก็เล่นโอมานะฮะ แต่วันนี้คิดยังไงไม่รู้ฮะมาเล่น โอเค เดี๋ยวเราออกเกาะ ตรงกลาง อยู่ให้ครบเลนด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปเลนบนมังกรเกิดแล้ว แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ปิง อ้าว เซ็งเป็ดเลยนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ โอเค โอเคครับ โอเค โอเค ดันป้อมบนเลย ได้ ระวังบัตเตอร์ไฟไหล ไหล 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 ไหลเปล่า โอเคได้
Quad kill.
ออกก่อสะท้อนแม่งเลย
Your team has destroyed a tower.
ทีมนู้นมีอะไรบ้างอะ
Humans are puny. Stormwave!
ไหวไหมไหวไหม เอาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเอาดิ อึดจังวะอึดเหรอ เอาดิ เนี่ยเอาดิ ไล่ตรงเนี้ยเอามา มาเลย โอ้โหในนิดเดียวอ่ะ ได้ไหม เยี่ยม โอเคดันดันดัน คือทีมจะไม่ค่อยพูดนะเขาจะไปพูดกันในคอน Facebook นะฮะ แต่ผมไม่ได้อยู่ไง
Your team has
นะฮะยังไม่อยากคุยนะครับก็มาพูดในนี้เอานะฮะคือพูดคนเดียว
Legendary!
นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากระตุกมากเลยนะฮะ ปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะ
Violence always good. I'll take this. Back off!
โอเค
Title protection!
เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าได้ว่ะ
Legendary!
ได้ว่ะจะเอาก็ได้ครับ นี่
You have defeated an enemy!
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Your team has destroyed a tower.
ถึงกับสตันนะฮะเอาของแบบนี้
Humans are puny.
Your team has destroyed a tower.
โอเค
I'll take this.
เอาว่ะ เดี๋ยวรอมี ulti รอมี ulti รอมี ulti แป๊บนึง ไปปั๊ม ulti แป๊บ ปั๊มแป๊บ ใจเย็นใจเย็น อ้าว โอมามาตายอ่ะ ระวังบัตเตอร์ไฟด้วย นี่ เอาเลย เอาเลย เข้าเลย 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 สี่ตัว ไม่ตายครับ ยากจังเลย โอเค ชนะเว้ย Timeless นะครับ The Timeless คนในทีมเอง โอเคครับสำหรับการแข่งขันรอบแรกนะครับผมก็ชนะไปนะฮะ ทีมชื่อ Red Dragon เนี่ยใครที่จะมาสู้ด้วยก็จะได้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือแข่งจริงเลยนะครับใครที่จะมาซ้อมสู้นะครับก็เม้นได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะฮะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะนัดนี้ <laughs> ก็ซ้อมมาประมาณเยอะอยู่นะฮะหลายตาอยู่นะครับลงแรงกันนะครับสำหรับทีมก็มีแค่นี้เลยชื่อนี้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะบ๊ายบายครับ